สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับสำหรับวันนี้วันศุกร์ก็ไม่มีมวยนะครับก็ถือว่าเป็นการอดเปรี้ยวไว้กินหวานอาทิตย์หน้าศึกวันลุมพินีที่ หกสิบแปด วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนครับซึ่งวันนี้ครับแอดมินก็ถือว่าเป็นศึกใหญ่แอดมินก็เลยอยากจะทำสถิติเปรียบเทียบในศึก ONE Championship ของแต่ละคู่ใหญ่ๆของมวยไทยของเราครับซึ่งแอดมินครับก็ได้นำสถิติมาเปรียบเทียบกันในรูปเดียวครับเดี๋ยวเราลองไปชมสถิติของแต่ละคนตั้งแต่คู่เอกลงไปเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับมาในคู่แรกก่อนเลยครับคู่เอกเป็นการชิงแชมป์ตำแหน่งว่างครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทครับซึ่งคู่นี้ครับเคยจะเจอกันมาหนึ่งรอบแล้วครับกับการชิงแชมป์แต่ทางด้านแชมเปี้ยนอย่างดิเวลล่าครับก็เกิดอาการป่วยและก็ถอนชกไปครับสุดท้ายเป็นตำแหน่งว่างเพื่อมาชิงกันในครั้งนี้แหละครับมาดูสถิติของพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยก่อนครับซึ่งก็แข่งมารวมๆในศึก ONE Championship ครับหกไฟต์แพ้เพียงไฟต์เดียวให้กับโจเซฟลาซิรีเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สอง ปีก่อนครับและก็ฟอร์มล่าสุด สาม ไฟต์หลังครับชนะน็อกเอาท์ สาม เอ ชนะคะแนนอัครามฮามิดีแล้วก็ล่าสุดชนะน็อกเอาท์ในยกที่หนึ่งโจเซฟลาซิรีในการชิงแชมป์มวยไทยครับก็ถือว่าสถิติสวยสดงดงามเหลือเกินครับสำหรับ สาม ไฟต์ล่าสุดของเจ้านนท์พระจันทร์ฉายครับต่อมาเป็นสถิติของทางด้านโจนาธานดิเบลล่าครับโอ้โหครับเข้ามาในศึก ONE Championship สองไฟต์ก็ชนะทั้งสองไฟต์เลยครับครั้งแรกชนะจางเป่ยเหมียนแล้วก็ครั้งต่อมาครับการป้องกันแชมป์ของเขาชนะเดเนียลวิลเลียมและก็ได้ยินข่าวแว่วๆมานะครับว่าการแข่งขันกติกาคิกบ็อกซิ่งของเขาประมาณ สิบสอง ไฟต์ไม่แพ้ใครเลยครับถือว่าสถิติสุดยอดจริงๆครับสำหรับดิเบลล่าครับ มาในคู่รองคู่เอกครับซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ากับก้องธรณีครับโอ้โหทางด้านซูเปอร์เล็กเองครับสถิติการแข่งขันในศึก ONE Championship ยาวเป็นหางว่าวเลยครับสิบสี่ครั้งโดยประมาณครับและนอกนั้นชนะหมดเลยครับสะดุดแพ้เพียงครั้งเดียวครับให้กับอีเลียสเอนาฮาชิในการชิงแชมป์กติกาคิกบ็อกซิ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือราวๆสามปีที่แล้วครับแต่สามไฟต์ล่าสุดของซูเปอร์เล็กก็ถือว่าสวยสดงดงามครับเรียกได้ว่าห้าไฟต์ล่าสุดก็ได้ครับชนะเดเนียลวิลเลียมชนะน็อกเอาท์นาบินานานชนะ ที เค โอ ยกที่สองทาเกียคาริลอฟและก็ชนะคะแนนรถถังจิตเมืองนนท์และล่าสุดระเบิดโลกสุดๆครับในการป้องกันแชมป์กติกาคิกบ็อกซิ่งในการชนะทาเครุเซกาวะครับถือว่าสถิติห้าไฟต์ย้อนหลังสวยสดงดงามสำหรับซูเปอร์เล็กคนนี้ครับ ต่อมาทางด้านก้องธรณีครับสถิติการแข่งทั้งหมดในศึก ONE Championship นั้นก็แข่งขันทั้งหมดสิบครั้งครับและก็พลาดแพ้เพียงครั้งเดียวให้กับเพชรสุขุมวิทบอยบางนาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อปีก่อนนี่เองครับและสถิติเจ็ดไฟต์ย้อนหลังครับก็ไม่แพ้ใครเลยครับสำหรับก้องธรณีสอสมหมายคนนี้ครับถือว่าสถิติทั้งคู่ครับเข้ามาในศึก ONE Championship แพ้เพียงครั้งเดียวและใครล่ะครับจะเป็นผู้เสียสถิติแพ้เป็นครั้งที่สองในศึก ONE Championship เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคู่นี้จะเป็นอย่างไรครับ คู่ต่อมาครับเป็นการเจอกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับเสือแบล็กทอพราน สี่สิบเก้า เจอกับทางด้านเคียมรันนาบติครับซึ่งคู่นี้ครับก็ถือเป็นอริเก่ากันครับมาสู้กันในระดับโลกครั้งนี้มันอย่างแน่นอนครับสถิติของเสือแบล็กครับเข้ามาในศึก ONE Championship หก ไฟต์ไม่แพ้ใครเลยครับสวยสดงดงามชนะน็อกเอาท์ธนูเงิน เอฟ เอ Group ชนะเลนนี่บลานซี่ในการ ที เค โอ ยกที่สามแล้วก็ชนะน็อกเอาท์ยกที่สองซินจิซูซูกิครับต่อมาชนะน็อกเอาท์ยกที่หนึ่งแคร็กโกลีและต่อมาขึ้น ONE ใหญ่เจอกับสเตฟานโคโรดีชนะคะแนนไปแบบเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับและไฟต์ล่าสุดครับเจอกับวลาดิเมียร์คุสมินก็ชนะคะแนนไปแบบสวยงามครับก็ถือว่าสถิติเข้ามาใน ONE Championship หก ไฟต์ไม่แพ้ใครเลยครับสำหรับเสือแบล็ก ต่อมาครับเป็นฝั่งโจทย์เก่าอย่างเคียมรันนาบติครับเข้ามาแข่งในศึก ONE Championship สองไฟต์ไม่แพ้เหมือนกันครับสำหรับครั้งแรกเป็นการชนะพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิมและก็ต่อมาครับชนะคะแนนอวตารพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเหมือนกันครับและสถิติที่ติดตัวเจ้าตัวมาครับประมาณยี่สิบไฟต์ไม่แพ้ใครเลยครับสุดยอดจริงๆสำหรับเคียมรันถือว่าสถิติทั้งคู่ครับในศึก ONE Championship ไม่เคยแพ้ใครเลยครั้งนี้มารอดูครับว่าใครจะเป็นคนแพ้ครั้งแรก คู่ต่อมาครับเป็นการเจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทครับเพชรธนงเพชรเฟอร์กัสครับเจอกับอลาวดีรามาซานอฟครับซึ่งทั้งคู่โดนแบนทั้งคู่นะครับและทั้งคู่นั้นกลับมาในรอบหลายเดือนเลยครับสำหรับทั้งคู่ครับสถิติสามไฟต์ของทางด้านเพชรธนงครับครั้งแรกแพ้น็อกเอาท์ให้กับกิฟตันเพชรยินดีอาคาเดมี่ไฟต์ต่อมาครับชนะจางเฉิงหลงครับและไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวในศึก ONE Championship ครับเมื่อประมาณสองปีก่อนครับชนะคะแนนทางด้านฮิโรกิอากิโมโตะครับก็ถือว่าสถิติสองไฟต์ล่าสุดหลังจากที่โดนพักไปครับก็ถือว่ายังสวยอยู่ครับสำหรับเพชรธนงครับมาฟังอลาวดีรามาซานอฟครับซึ่งเจ้าตัวครับในศึก ONE Championship ก็ถือว่าแข่งมาเยอะแต่แอดมินยกมาแค่ประมาณห้าไฟต์โดยประมาณครับซึ่งสามไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวก็ไม่ค่อยจะสวยดีเท่าไหร่ครับในการขึ้นชิงตำแหน่งกับทางด้านน้องโอครับถ้าจำไม่ผิดก็โดนน้องโอจัดการน็อกเอาท์ในยกที่สามไปครับและต่อมาครับก็มาแพ้คะแนนให้กับมาฟลุตติปีเยฟครับและไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวนั้นก็ถือว่าเป็นการชนะน็อกเอาท์อเลสซานโดซาร่าเมื่อปีก่อนในศึก ONE ลุมพินีที่สามสิบเอ็ดครับหลังจากนั้นก็โดนพักไปยาวเลยครับน่าจะเป็นข้อหาโดนแบนนะครับต้องไปหาดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรครับซึ่งในคู่นี้ครับก็ถือว่าให้เป็นการกลับมาของทั้งสองคนดีกว่าครับสำหรับเรื่องของสถิติครับก็ทางด้านเพชรธนงนั้นก็จะดูดีกว่าหน่อยครับ ต่อมาครับเป็นกติกามวยไทยชาโดสิงห์มาวินครับที่จะเจอกับทางด้านจิมมี่วีโนดครับสถิติสองไฟต์ของชาโดสิงห์มาวินครับเข้ามาครั้งแรกก็แพ้คะแนนให้กับมามูกาอุซูบายันครับซึ่งวันนั้นเองก็เป็นการสู้กันแบบสนุกสุดมันและไฟต์ต่อมาครับก็ถือว่าเป็นการชนะอย่างสวยสดงดงามในการชนะ ที เค โอ ยกที่สามเอริกเอเออร์ครับ ทางด้านจิมมี่วีโนดครับสถิติสองไฟต์ในศึกวันแชมเปี้ยนชิพครับครั้งแรกมีโอกาสขึ้นชิงตำแหน่งกับทางด้านเพชรมรกตและก็แพ้คะแนนไปห้ายกและก็ครั้งล่าสุดของเจ้าตัวเมื่อประมาณสองปีก่อนครับชนะคะแนนนิคลาสลาเซนครับคู่นี้ครับในเรื่องของสถิติจับประกบกันคล้ายกันเลยครับครั้งแรกแพ้ครั้งที่สองชนะก็ต้องมารอดูกันว่าครั้งที่สามใครจะเป็นผู้กำชัยไปครับ คู่ต่อมาครับเป็นการกลับมาของปกรณ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับซึ่งในการเข้ามาสู่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพครับก็ยังไม่มีผลการแข่งขันครับมาดูในส่วนของคู่แข่งของปกรณ์ครับราฟี่โบฮิครับซึ่งเจ้าตัวแข่งมาประมาณสี่ไฟต์โดยประมาณไฟต์แรกชนะคะแนนตะเภาแก้วแบบสวยสดงดงามและไฟต์ต่อมาครับก็ไม่มีผลการตัดสินในการเจอกับกุหลาบดำครับทางด้านกุหลาบดำเองโดนจิ้มตาซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยครับและไฟต์ต่อมาก็แพ้คะแนนให้กับแอนต้าคาเซมครับและไฟต์ล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับยอด ไอ คิว อพิมลศรีครับซึ่งในคู่นี้ครับก็คงต้องมารอดูครับว่าปกรณ์จะมาเปิดตัวในศึกวันลุมพินีจะสวยสดแบบไหนครับและทางด้านรัฟฟี่เองครับสถิติสองไฟต์ย้อนหลังนั้นก็ถือว่าไม่ค่อยสดสวยสวยใสสักเท่าไหร่เลยครับ keyword สำคัญในไฟต์นี้ครับทางด้านยอด ไอ คิว น่าจะ train ให้กับทางด้านพี่ปกรณ์มาครับสำหรับไฟต์นี้เพราะว่าเจ้าตัวนั้นเคยชนะรัฟฟี่มาแล้วครับ คู่ต่อมาครับเป็นกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับ สิบหมื่นโค้ชนายเจอกับไทสันแฮริสันครับซึ่งทางด้านโค้ชนายนั้นสถิติครับเข้ามาในศึกวันลุมพินีครั้งแรกก็โดนน็อกเอาท์ในยกที่หนึ่งครับโดยทางด้านมิเกลตรินดาเดเป็นคนจัดการน็อกเอาท์ไปครับและหลังจากนั้นครับทางด้านสิบหมื่นก็หายไปเป็นปีครับและนี่คือการกลับมารอดูว่าจะแจ้งเกิดได้ไหม มาดูสถิติของไทสันเฮริสันครับแข่งมาประมาณห้าไฟต์โดยประมาณครับก็ถือว่าแพ้สามชนะสองซึ่งไฟต์ล่าสุดนั้นก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยสวยสดงดงามสักเท่าไหร่ครับโดน ที เค โอ ยกที่หนึ่งจากกุหลาบดำสจเปียกอุทัยแต่ว่าดูจากสถิติของไทสันแล้วครับโอ้โหแต่ละคนที่เจ้าตัวเจอมาครับแข็งแข็งทั้งนั้นครับทางด้านเสกสรรอขวัญเมืองแรมโบ้มรัตนบัณฑิตพงศิริพีเคสัญชัยมวยไทยยิมโอ้โหแต่ละคนครับซึ่งในไฟต์นั้นครับโดนทางด้านกุหลาบดำจัดการ ที เค โอ ไปครับก็หายไปยาวนานเลยครับสำหรับไทสันและนี่ก็คือการกลับมาก็ต้องมารอดูครับว่าการกลับมาครั้งนี้ของแต่ละคน สิบหมื่น หรือไทสันครับจะกลับมาได้ในศึกครั้งนี้ครับ คู่ต่อมาครับเป็นการเจอกันกติกามวยไทยรุ่น catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะกับทางด้านคมอาวุธ เอฟ เอ Group ครับสถิติของทางด้านยอดเหล็กเพชรนั้นครับแข่งมาทั้งหมดหกไฟต์ชนะสี่แพ้สองครับซึ่งสองไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวนั้นก็ถือว่าไม่สวยสักเท่าไหร่ครับสำหรับฟอร์มเป็นการแพ้กับเมืองไทยแล้วก็ไฟต์ล่าสุดแพ้กับทาเกียคาริลอฟครับ มาในส่วนของสถิติคมอาวุธ เอฟ เอ Group ครับ แข่งมาประมาณ ห้า ไฟต์โดยประมาณ ซึ่งเป็นการชนะถึง สี่ ครั้ง และสะดุดแพ้เพียงครั้งเดียวให้กับอวตารครับ ซึ่งใน สอง ไฟต์ล่าสุดก็ถือว่าทำได้ดีครับ ในการชนะพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี และก็ไฟต์ล่าสุดเป็นการชนะคะแนนยอดภูผาวิมานแอร์ครับ ซึ่งวันนั้นเองทั้งคู่ก็เป็นคู่เอกในศึกวันลุมพินีที่ ห้าสิบ ครับซึ่งถ้าเทียบสถิติแล้วครับ ทางด้านคมอาวุธดูสวยสดงดงามกว่าอย่างแน่นอนสำหรับ สอง ไฟต์ล่าสุดครับ คู่ต่อมาครับเป็นศึกล้างตาในการรีแมตช์ภาคที่สองครับ ปอมเพชร พีเคแสนชัยมวยไทยยิม เจอกับทางด้านสุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง หรือสอแสงเทียนน้อยนั่นเองครับสถิติของป้อมเพชรครับ ห้า ไฟต์แพ้เพียงครั้งเดียวให้กับทางด้านช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย และ สอง ไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวครับ ในการชนะ ที เค โอ ยกที่ สาม ฤทธิเดชสอสมหมาย และก็ไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวนั้นเป็นการชนะคะแนนสุริยันเล็กมาในส่วนสถิติของทางด้านสุริยันเล็กครับ แข่งมาทั้งหมด เจ็ด ไฟต์ครับ แพ้ สอง ชนะ ห้า ซึ่งไฟต์ที่แพ้นั้นครับ เป็นการแพ้ให้กับทางด้าน Black Panther ในการแพ้คะแนน และก็แพ้ให้กับป้อมเพชรคนนี้แหละครับ ซึ่งวันนั้นเองครับ ระเบิดไประเบิดมาครับ สลับกันน็อก สนุกสุดมันจริงๆครับ หัวใจแทบวายสำหรับมวยคู่นี้และก็ไฟต์ล่าสุดครับ ก็สามารถชนะคะแนนฤทธิเดชสอสมหมายมาแบบสวยงามครับ สำหรับสุริยันเล็กครับ ก็ต้องมารอดูภาคสองครับ ว่าใครจะแกร่งใครจะเหนือกว่ากันครับ คู่นี้หัวใจวายอีกอย่างแน่นอนครับ และต่อมาครับ สาม คู่มวยแอดมินไม่ได้พูดถึงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคู่มวยชาวต่างชาติทั้งนั้น วันนี้เอาแค่ประเด็นหลักๆกันก่อนครับ อย่างไรก็ดีครับ รอติดตามศึกวันลุมพินีที่ ห้าสิบแปด ครับ อดใจไม่ไหวแล้วครับ สำหรับคู่เอกทุกคู่สำหรับคนไทยคู่ไทยของเรา ถือว่าแฟนมวยนั้นอดใจแทบไม่ไหวแล้วครับ สำหรับศึกวันลุมพินีที่ หกสิบแปด อย่างไรก็ดีครับ คอยเจอกันในวันศุกร์หน้า วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแอดมินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ